อ่ะโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ไปแย่ง โหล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  โอเค นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าต้นไม้เขาจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนแต่ว่าไม่ต้องเอามาให้ผมนะ คือต้นตอนนี้ที่เอามาก็เนี่ยเหลือน่าจะเหลืออยู่ต้นเดียว เหลืออยู่ต้นเดียวจริงๆเลย ที่ใจดีใช่ครับ ต้นนี้ดี ตอนนั้นได้ทุเรียนไปโอ้โห ตอบแล้วตอบแล้ว โอ้ไม่ตอบไม่อยู่ได้ยังไงตอนเนี้ย ตอบไปแล้ว เสียตังค์ไหม เสียเสียตังค์ไหม แม่จะไปเป็นแม่บ้านกันแล้ว อะไรนะครับ ฮะ ผอมลงใช่ไหม คิดว่าผอมลงไหมผอมลงไหม ใช่ใช่ผอมลง เดี๋ยวนี้กินข้าวน้อยกินข้าวน้อยกินข้าวน้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีใครเอาของหวานมาให้ผมเนี่ย ผมก็เลยเอ็ดอยู่ นะ อะไรนะ เราตากผ้าใช้แล้ว คือยังแขวนไม่หมดเลยอะ ตอนนี้คือไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนย่าก็ซื้อมาซื้อมาไว้ห้องย่าซื้อมาไว้ผมก็ไว้ห้องเก็บของคือเต็มหมดแล้วไม่รู้จะไว้ยังไงละ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออนุญาตเผื่อแบบถ้าเกิดว่าคือทำกันจริงๆอาจจะต้องบริจาคให้น้องๆเอาไปใช้อะไรได้อันนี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 ้มามาแจ้งไว้ก่อนมาแจ้งไว้ก่อน อะไรนะ แจมเซ็นเตอร์ YouTube เหรอ อยากทำเหมือนกันแต่ว่า โอ้โหไม่รู้จะมีเวลาขนาดไหนหรือเปล่า TikTok น่าจะลงเยอะขึ้น อะไรนะ เออเดี๋ยววันนั้นมีคนสงสัยว่าผมถ่ายตรงนั้นยังไงใช่ป่ะไอ้บนบ้านอ่ะ ออกไประเบียงแล้วก็วางโทรศัพท์ เออ ฮะ ใช่ใช่ เดี๋ยว ผมนั่งต่อผมจะลงมาหัวว่าเพราะมันตรงพอดีเลยไง นั่นแหละ แค่ต่อราวตากผ้านะ เก่งเก่งด้วยเหรอ โอ้ยไม่ตอนนั้นที่คิดมาว่าแบบไม่ให้ช่างเขาต่อให้หน่อยดำเดี๋ยวต่อเลยแค่ราวตากผ้ามันก็รอด อะไรนะครับ ซื้ออะไรนะ ตู้วางโอ้โหยังไม่มีที่วางเลย ยังไม่มีที่วางคือตอนนี้บางตัวก็ยังอยู่ในกล่องอยู่เลยคือคือที่ไม่แกะไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะคือไม่รู้จะเอาของเขามาวางตรงไหน เรื่องใหญ่แล้ว ตอนนี้เรื่องใหญ่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว